สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยลาวรวมวันนี้นะครับ วันที่ สิบหก นะครับ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ วันนี้มีทุกหวยนะ มีทุกหวยเลยจริงๆนะครับ วันพุธนะครับ สิบหก วันพุธ เด่นหวยลาวรวมวันนี้นะครับ เด่นที่ แปด หนึ่ง นะครับ มากับ สี่ ห้า เก้า เจ็ด นะครับ แปดมาแปดหนึ่งครับ แปดสี่ แปดห้า แปดเก้า แปดเจ็ด หนึ่งมาหนึ่งสี่ครับ หนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ร้อยหกครับ หกแปดหนึ่งนะครับ หกแปดสี่ หกแปดห้า หกแปดเก้า หกแปดเจ็ด หกหนึ่งสี่นะครับ หกหนึ่งห้า หกหนึ่งเก้า หกหนึ่งเจ็ดนะครับ เน้นอัดก่อนเน้นไปที่แปดนะครับ แปดหนึ่งนะครับ แปดสี่ แปดห้าครับ หกแปดหนึ่งนะครับ หกแปดสี่ แล้วก็หกแปดห้านะครับ สำหรับแนวทางหวยลาวรวมวันพุธนะครับ วันนี้มีลาวพัฒนาด้วยนะครับ มีทั้งหวยรัฐบาลนะครับ หวยลาว <coughs> ลาวพัฒนา หวยหุ้น หวยมาเล มีหมดทุกชนิด วันนี้ รวยกันไปข้างนึงครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับ สำหรับคนที่ติดตามนะครับ แล้วก็ชอบแนวทางหวยลาวรวมของแอดมินแทนครับ โชคดีสามตัวแตกครับ